สวัสดีค่ะแหม่มมาร์โคนีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านปณิธานนะคะ ตำบลท่าเกษม จังหวัดสระแก้วค่ะ พามาดูบ้านเดี่ยวนะคะ ห้าสิบเอ็ด ตารางวา ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว จอดรถหน้าบ้านได้สูงสุด สอง คันนะคะ หลังนี้เลยนะคะ โทนสีเทาเข้มเทาอ่อนตัดด้วยขาวนะคะ เป็นบ้านรีโนเวทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ใจกลางตลาดท่าเกษมเลยนะคะ จังหวัดสระแก้วนะคะสำหรับลูกค้านะคะ จังหวัดสระแก้วตัวเมืองนะคะ ตำบลท่าเกษมที่กำลังมองหาบ้านอยู่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากส่งต่อ ฝากแชร์ข้อมูลดีๆ แบบนี้นะคะ ไปยังพ่อแม่พี่น้องเพื่อนนะคะ ที่กำลังมองหาบ้านนะคะ โซนท่าเกษมนะคะ จังหวัดสระแก้วนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านปณิธาน ตำบลท่าเกษม จังหวัดสระแก้ว พื้นที่นะคะ ห้าสิบเอ็ด ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว จอดรถหน้าบ้านได้ สอง คันนะคะ หลังนี้รีโนเวทปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศ ค่อนข้างจะแบบฝนตกนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เรามาดูบ้าน ก็จะมาดูในส่วนของจุดรั่วซึมต่างๆนะคะ แต่ว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลจุดไหนที่พบปัญหานะคะ ทางเราดำเนินการแก้ไขให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ รับประกันบ้าน หก เดือนหลังการโอนนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ บ้านเดี่ยวท่าเกษมนะคะ หมู่บ้านปณิธาน จังหวัดสระแก้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าบ้านกันค่ะ ส่วนของบริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็หลังนี้วิ่งจากถนนทางเข้าหลักหมู่บ้านเข้ามานะคะ ก็จะพบกับบ้านด้านขวามือนะคะ หลังนี้ เราพามารีวิวนะคะ ไปดูด้านหน้าบ้านนะคะ หลังนี้นะคะ ด้านหน้าบ้านก็จะเป็นแบบหลังคาต่อเติมเต็มแบบนี้นะคะ หลังคาต่อเติมเต็มเต็มหน้าบ้านนะคะ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการต่อเติมแน่นอนนะคะ ต่อเติมหลังคาเต็มบ้าน ปูกระเบื้องเต็มหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะคะ หมู่บ้านปณิธาน ตำบลท่าเกษม จังหวัดสระแก้วนะคะ ตัวบ้านก็จะรีโนเวทแบบนี้นะคะ ตกแต่งบัวสวยงามนะคะ ทำรั้วสูงนะคะ รั้วสูง หนึ่งเมตรห้าสิบนะคะ มีความเป็นส่วนตัวแน่นอน หลังคาเป็นเมทัลชีตต่อเติมเต็มปูกระเบื้องเต็มแบบนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยบัวนะคะ สีเทาเข้มเทาอ่อนตัดด้วยขาวแบบนี้นะคะ เดินรอบตัวบ้านได้เลยนะคะ ใส่กระจกให้ทั้งหลังนะคะ จากเดิมเป็นประตูบานไม้นะคะ มีการต่อเติมเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งห้อง ใส่บัวตกแต่งเข้าไปเปลี่ยนเป็นกระจกให้ทั้งหลังปูกระเบื้องทำหลังคาเต็มให้แบบนี้เลยนะคะ เดินรอบตัวบ้านได้นะคะ รั้วสูง หนึ่งเมตรห้าสิบนะคะ มีความเป็นส่วนตัวแน่นอนนะคะ หมดกังวลค่ะ อันนี้เป็นส่วนของด้านข้างบ้านนะคะ ที่เดินออกไปยังหลังบ้านได้นะคะ ห้องด้านหน้าตรงนี้เป็นส่วนที่เราต่อเติมออกมานะคะ ลูกค้าขนาดห้อง สี่จุดห้า คูณ ห้า เมตรนะคะ กว้างมากเลยทีเดียวนะคะ ด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ลานหน้าบ้านต่อเติมหลังคาเมนชีทให้เต็มพื้นที่นะคะ ปูกระเบื้องให้เต็มนะคะ ตอนนี้ฝนตกอยู่นะคะ ก็จุดรั่วซึมซึมด้านหน้าบ้านไม่มีนะคะ ภายในบ้านเมื่อกี้เข้าไปดูพบสองจุดนะคะ แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเราแก้ไขให้แน่นอนนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบของตัวทรงหน้าบ้านนะคะ เป็นสามสเต็ปแบบนี้นะคะ เรียงลำดับมาเป็นสามสเต็ปแบบนี้นะคะ หลังคาเมนเทนชีท ระบบหลังคา ระบบฝ้าไฟพื้นทำให้ใหม่หมดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ อันนี้ส่วนของบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ ต่อเติมเต็มหลังคาเต็มนะคะ แบบนี้เลยนะคะ น่าอยู่อาศัย เป็นระเบียบเรียบร้อย ช่วงขณะฝนตกเราก็สามารถใช้พื้นที่บริเวณด้านหน้าบ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าต่อเติมเต็มนะคะ เหล็กดัดครบนะคะ ภายในบริเวณตัวบ้านนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าหลักนะคะ เราใส่บานกระจกให้กับลูกค้านะคะ เปิดออกมาเป็นบานสลับแบบนี้นะคะ เปิดเข้ามาจะพบกับพื้นนะคะ พื้นเป็นพื้นแกรนิโต้ลายหินอ่อนนะคะ ปูให้ใหม่ทั้งหลังนะคะ พื้นแกรนิโต้ลายหินอ่อนแบบนี้นะคะ ฝ้าเป็นฝ้าแขวนทีบาร์ทั้งหลัง ไฟดาวไลน์ทั้งหลังนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของบริเวณห้องนอน ที่หนึ่งนะคะ ที่เราต่อเติม ให้กับลูกค้านะคะ ก็จะเป็นบานกระจกผลักออกได้แบบนั้นนะคะ โปร่งแน่นอนนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าทีบาร์แบบนี้นะคะ ไฟดาวไลน์ พื้นเป็นพื้นหินอ่อนแกรนิโต้นะคะ ปูให้ใหม่ทั้งหลังนะคะ มีบานกระจกแบบนี้นะคะ สามารถเปิดออกระบายอากาศได้นะคะ พื้นปูให้ใหม่ทั้งหลังนะคะ เป็นลายหินอ่อนนะคะ อันนี้สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นได้ ห้องทำงานได้นะคะ ห้องนอนก็ได้นะคะ นี่เป็นส่วนของประตูทางเข้าหลักนะคะ นี่ตกแต่งเป็นพื้นที่นั่งรับแขกได้เลยนะคะ ถัดมาส่วนของห้องโถงหลักนะคะ ห้องโถงหลักตรงนี้ก็กว้างมากนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบมีมุมมีฟังก์ชันของตัวบ้านให้นะคะ ตรงนี้นะคะ จุดไหนรั่วซึมลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้พบในบ้านหนึ่งจุดนะคะ ด้านนอกหนึ่งจุดนะคะ แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเราจัดการให้เรียบร้อยแน่นอนนะคะ พื้นเป็นพื้น หินอ่อนแกรนิโต้นะคะ พื้นลายหินอ่อนแกรนิโต้ทั้งหลังแบบนี้นะคะ สวยงาม เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนที่สองนะ ห้องโถงกว้างมากนะคะ ลูกค้าลองเข้ามาดูสามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวใหญ่ อันนี้เป็นห้องนอนที่สองนะคะ มุ้งลวดเหล็กดัดครบค่ะ พื้นปูใหม่ไฟดาวไลน์นะคะ ขนาดห้องก็กว้างขวางมากนะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ มีหน้าต่าง มีเหล็กดัดครบไฟดาวไลน์พื้นหินอ่อนแกรนิโต้ทั้งหลัง ในส่วนของห้องน้ำก็ทำให้ใหม่ ทั้งหมดนะคะ ในเรื่องของปัญหาจุดต่างๆที่มีปัญหาลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ย้ำว่าไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเราดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยแน่นอน บ้านรับประกัน หก เดือนหลังการโอนนะคะ อันนี้ในส่วนของห้องน้ำที่หนึ่งนะคะ ห้องน้ำมีทั้งหมดสองห้องน้ำนะคะ จะเห็นได้ว่าห้องน้ำเนี่ยเราทำให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ สุขภัณฑ์ทำใหม่ พื้นผนังปูทำให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ นี่ตกแต่งเรียบร้อยสวยงามทำใหม่ทั้งหมดนะคะ พื้นก็ทำให้ใหม่ครบหมดเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ปูใหม่ทั้งหมดนะคะ ห้องน้ำ เรียบหรูสวยงามน่าใช้งานมากๆนะคะ ระบบไฟนะคะ พวกสวิตช์ไฟแบบนี้เราก็ทำให้ใหม่ เปลี่ยนใหม่ ยกชุดนะคะ มุงลวดเหล็กดัดครบนะคะ พื้นเนี่ย รื้อทำใหม่เลยนะคะ เป็นลายหินอ่อนนะคะ แกรนิโต้ลายหินอ่อน ถัดเข้ามาในส่วนของห้องครัวนะคะ ก็จะได้เคาน์เตอร์ยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เคาน์เตอร์ห้องครัวยาวถึงสามเมตรนะคะ ยาวสามเมตร แล้วก็ห้องครัวกว้างมากนะคะ กว้างมากแบบนี้เลยนะคะ มีประตูนะคะ เพิ่มความปลอดภัยกับภายในตัวบ้านนะคะ แล้วก็ลายนะคะ ลายพื้นสะอาดสะอ้านมากๆ ตัว ตัวเคาน์เตอร์นะคะ กว้างสามเมตร มีหน้าต่างเป็นบานกระจกนะคะ ปลอดโปร่ง ห้องกว้างมากนะคะ ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็ลายเดียวกับห้องน้ำที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าห้องนี้จะพิเศษใหญ่กว่านะคะ มีกระจกเทมเปอร์กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งให้นะคะ กระเบื้องปูให้ใหม่ทั้งหลังจริงๆ ทั้งตัวบ้านห้องน้ำนะคะ ลูกค้าตัวเคาน์เตอร์ทำใหม่หมดเลยนะคะ ที่พื้นเดิมก็คือเนี่ยห้องครัวเนี้ยเป็นพื้นเดิม แต่เราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเหมือนใหม่เลยนะคะ เคาน์เตอร์ครัวก็ปูให้ใหม่ทำให้ใหม่สร้างเคาน์เตอร์ขึ้นมาใหม่ กระจกเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหลังเดิมๆจะเป็นหน้าต่างไม้นะคะ เราใส่เป็นกระจกให้ ด้านหลังอันนี้นะคะ จะเห็นว่ามันเป็น เป็นทุ่งนานะคะ อากาศดีค่ะ อากาศดีมากนะคะ สามารถเดินรอบตัวบ้านได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่ ด้านหน้า ท็อปของเคาน์เตอร์นะคะ นี่เป็นพื้นที่ส่วนห้องครัวนะคะ ด้านหลังห้องครัว กว้างขวางมากค่ะ ลูกค้าบ้าน ห้าสิบเอ็ด ตารางวา สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวใหญ่แบบนี้นะคะ ด้านหน้าบ้านก็พื้นที่ใช้สอยกว้างมากๆนะคะ อันนี้เป็นส่วนของห้องโถงนะคะ ห้องโถงของตัวบ้านแบบนี้นะคะ พื้นแกรนิโต้นะคะ สะอาดสะอาดแบบนี้เลย แกรนิโต้ลายหินอ่อนนะคะ ตัวห้องโถงของตัวบ้านนะคะ เรียบหรูมากๆนะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว บ้านเป็นกระจกทั้งหลังนะคะ ต่อเติมฝ้าเป็นฝ้าทีบาร์แบบนี้นะคะ ไฟดาวไลน์ทั้งหลังต่อเติม หลังคาหน้าบ้านเต็มนะคะ ตกแต่งลวดลายสวยงามมากๆนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านนะคะ ฝากแนะนำบอกต่อทุกท่านนะคะ ที่กำลังหาบ้านจังหวัดสระแก้ว หมู่บ้านปณิธานนะคะ ตำบลท่าเกษม จังหวัดสระแก้ว บ้านหลังนี้ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวจอดรถหน้าบ้านได้ สอง คันนะคะ แล้วก็ต่อเติมเต็มหมดเลยนะคะ ทำตั้งแต่หลังคาฝ้าไฟพื้นกระเบื้องระบบท่อน้ำนะคะ รับประกันบ้าน หก เดือนสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หมู่บ้านปณิธาน ตำบลท่าเกษม จังหวัดสระแก้วนะคะ รายได้อยู่ที่หลังนี้นะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง หกพันแปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวพื้นที่ ห้าสิบเอ็ด ตารางวาแล้วทำให้ใหม่ทั้งหมดทั้งหลังนะคะ เปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าบ้านถ้าเกิดว่าลูกค้า เดินทางมาจะเห็นว่าบ้านหลังนี้จะไม่เหมือนใครเลยนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านที่เราตกแต่ง ปรับรูปลักษณ์ใหม่ทั้งหมดนะคะ ด้านหน้าบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เหมือนบ้านมือหนึ่งเลยค่ะ เราดีไซน์ออกแบบมาให้เหมือนบ้านมือหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าจะได้บ้านที่มีความทันสมัยนะคะ แบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามส่งต่อให้สำหรับทุกท่านที่กำลังมองหาบ้านตำบลท่าเกษม จังหวัดสระแก้ว หมู่บ้านปณิธานนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แชร์ให้กับทุกๆท่านที่กำลังสนใจมองหาบ้านแถวๆนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ